More than lovers, destined to find one another. Like lightning and thunder, can't have one without the other. It was written in the stars, we can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together. Past the rings of Saturn, across the Milky Way, where it's raining diamonds, we'll pretend someday, speaking without words, in perfect harmony. I'll run away with you.
มาใช่ไหม
มานอนในห้องเบลล่าวันนี้ฝากผัวไว้กับห้องเบลล่านะ
เออเป็นยังไงบ้างปกติคือสามีต้องมาเราต้องไปเฝ้าเขา
อันนี้คุยหรือสัมภาษณ์
อยากรู้เลยเออ
เรียกมาสัมภาษณ์กูได้ไหม
บ้านน่ะไม่มาหรอกจริง
เอาเลยยัง
เอาเถอะเอาไป
มา
นางน่าจะตื่น
อ่ะสามีมาเฝ้าไหมวันเนี้ย
มา
มาค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างปกติเราต้องไปเฝ้าเขาวันนี้เขามาเฝ้าเรา
ก็มาร้านแหละก็เมื่อคืนเขาไปเล่นที่ร้านใช่ไหมนี่ก็ไป ก็ใช้หน้าคุ้มมากเลยเพราะว่าแต่งหน้าเช้าแล้วก็เที่ยงคืนก็ยังไปดูคอนเสิร์ตหัวอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าฉันจ่ายคุ้มอย่างเงี้ย
เขาอยากมาเองหรือว่าเราแบบว่าชวนเขามาอย่างนี้
ก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะแค่บอกว่าเมื่อคืนนุ่นก็ไปให้หนู
<laughs> เป็นการต้องคืนบุญคุณซึ่งกันและกัน
ใช่ แล้วเขานอนน้อยมากคือแบบ
อ่า
ก็คือเริ่มประมาณตี 2กว่าใช่ไหมคะถึงบ้านกว่าจะอาบน้ำตี 3เนี้ยแล้วเขาก็ตื่นเป็นคนตื่นเช้าเขาก็เด้งมาตื่นมาประมาณ6-7
เออ
โมงเขาก็ตื่นแล้วไงเราก็เลยวันเนี้ยก็เลยตอนแต่งหน้าอยู่อะเขาก็เริ่มแบบงัวเงียก็เลยว่าเบลเบลพี่ฝากหลุยไปนอนห้องเบลได้ปะ <laughs> ก็เลยแบบเบลบอกให้พี่หลุยมาเลยมาอยู่กับแม่หลุยก็ไปนอนห้องเบลจ้ะ
อืม
เอ้า
อย่างนี้พอทำงานอย่างนี้มันมีเวลาทำอย่างอื่นไหมหมายถึงว่า เวลาสองคนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ทำงานหนักขนาดนั้นจ้ะ
เออ
เราทำอะไรกันล่ะถ้าไม่ต้องทำงานหนักอ่ะ
ทำงานบ้าน
เออ
ให้พูดแบบละครไหม
อ่า
คุณพี่ไม่ทำกันบ้าน
เพราะว่าก็คือตั้งหน้าตั้งตาแล้วไง
ใช่แต่ว่าก็แบบ ก็เผื่อมีธรรมชาติได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่า มันเป็นเรื่องความ สำคัญของผัวเมียไหมที่แบบว่าเป็นเรื่องปกติ
บ่อยบ่อยบ่อยกว่าแต่ก่อนใช่ไหม
ไม่แต่รู้
อะไรเนี่ยเรา
มีเวลาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกไม่หรอกมันโตแล้ว
เออ
มัน
เมื่อก่อนต่างคนต่างรู้ไง
ก็จำเพาะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูวัน
ไม่เพราะจริงๆแล้วจริงๆว่าหลายคนที่เห็นว่าคุณหลุยเขาก็ฟิตรูปลงตลอดเขารู้สึกว่าแสดงว่าเขาต้องมีกำลังวังชามาก หมายถึงว่าเขาฟิตออกกำลังกายแต่เขาก็ต้องแบบว่าตั้งใจ
ใช่เขาแรงดีเขาแรงดี
อ่า
ออกกำลังกาย
พอเขายกเวทเยอะเขาก็เลยแรงดี
อ่
อ่า
แต่
า
เราอะถามมาใช่อยู่แล้วแหละ
เขามาเปิด
แสดงว่าพี่นุ่นก็เหมือนยังมีเขาเรียกว่าอะไรความหวังกับธรรมชาติอยู่ว่าต้องได้
จริงๆอ่ะมีความกลัวประมาณนึงเพราะด้วยเรทของอายุเนาะกลัวแบบกลัวความผิดพลาดประมาณนึงแหละเราก็รู้จักหลายคนเราก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
ไม่รู้สิแต่ว่าพี่บุ๋มอ่ะพี่บุ๋มก็ดีเนาะแบบอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็น่าจะไปทางนู้นแหละ แต่ว่าถ้าติดธรรมชาติเราก็โอ
ไปทางนู้นคือ
วิทยาศาสตร์
เคไปทางแบบไปทางหาหมอเก็บไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆต้องมีระยะเวลาไหมครับว่าเมื่อไหร่ถึงจะไปแบบว่าฝั่งเก็บไข่
จริงๆอ่ะนุ่นวางไว้ว่าต้นปีนะคือสิ้นปีเนี้ยเขามีคอนเสิร์ตที่อุดรใช่ไหมนุ่นก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเท่าจะท้องแล้วจริงๆก็ขอแบบปีนี้ขอแบบเคลียร์ทุกอย่างเที่ยวเพราะว่าก็เพิ่งได้พักจากละครเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรายังเลยบอกเลยว่ายังไม่ได้อยากรีบที่จะแบบโหพักเสร็จปั๊บรีบทำเลยอะไรอย่างเงี้ยขอว่ามีเวลาให้ตัวเองบ้างได้เที่ยวได้แบบได้เจอเพื่อนเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่หลังจากนี้ก็ไม่ได้รับงานอะไรใดๆแล้ว
ไม่ ผมได้เขียนเป็นเรื่องสุดท้ายที่ on air แล้วค่ะหลังจากนี้จะไม่ได้มีละครให้เห็นเท่าไหร่แล้วเพราะว่า
คือตั้งใจไม่
ผัวไม่รับค่ะ
ผมไหม
ไม่อยากรับผัวไม่
ผัวเลี้ยงไง
ผัวเลี้ยงแล้วเนอะเขาพูดอย่างนี้ก็อวดอะไรอะ
เออ ผัวไม่อยากให้เหนื่อย
ถามจริงๆอะไรที่มันทำให้รู้สึกเปลี่ยนความคิดว่าเราอยากมีลูกเพราะก่อนหน้านี้เราสึกตั้งเป้าว่าเป็นตายายไปเลย
จริงๆนุ่นอยากมีลูกมานานแล้วค่ะเป็นคนตั้งปณิธานว่าต้องมีลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องหาผัวก่อน <laughs> แล้วกว่าจะมาลงหลักปักฐานเนาะ ต่างคนก็ต่างทำงานมีครอบครัวด้วยเลี้ยงดูแลอย่างเงี้ยค่ะพอวันนึงมันแบบ มันเกิดใช่ขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจแต่งงานเสร็จปั๊บมันก็ plan มีลูกพอมีลูกมันก็ต้องมาดูเรทของอายุตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
นุ่นและพี่หลุยยอมเหรอกับแบบกับการที่แบบในอนาคตถ้าแบบต้องฉีดฮอร์โมนที่ท้องอะไรเงี้ย เขาจะทนเจ็บ
เขาว่าเป็นห่วงเรานะแต่เราก็มีความรู้สึกว่าเราเป็นคนสู้อะแบบมันก็เจ็บอะเราเป็นคนเหมือนแบบเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องแบบเล็กน้อยอะคือเราเจออะไรหนักๆมากกว่านี้แล้วอะไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องเบาสำหรับเราแล้วมันก็เอาตรงเข็มมันเล็กมากแบบเล็กแบบเล็กมากๆจริงๆมันไม่ใช่เข็มฉีดยาที่เป็นฉีดยาวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคือมันเราด้วยไขมันหน้าท้องของเราที่แบบว่า support มันด้วยอย่างเงี้ย
แสดงว่าทำการบ้านหาข้อมูลมาแบบได้เยอะแล้วใช่ไหมคะว่ากระบวนการมันต้องทำอะไรยังไงบ้าง
มันก็เบาๆ อ๋อนุ่นผ่าน process นั้นไปแล้วค่ะผ่าน process การเก็บไข่แล้วก็พอจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไง
ตอนนี้ก็แค่เหลือเอาเข้าไป
ใช่เหลือเอาเข้าไป
ขอแจ้งว่าถ้าเขาดาวปุ๊บก็คือได้เลย
ก็ต้องดูก่อนเขาดาวจะเล็กขนาดไหน
ต้องดูเลิกไหมว่าจะต้องมีภายในปีอะไรยังไงมีไหม
คือแบบมีช่วงหนึ่งที่ไหว้พระจัดแบบนู่นนี่นั่นจัดแล้วก็มีความสุขไม่ใช่ไม่เชื่อแล้วนะแต่มีความสุขสุดท้ายอ่ะเราต้องมีความสุขก่อน คือบางทีแบบงงว่าแบบฉันไปบนที่ไหนบ้างวะแล้วเผื่อได้ขึ้นมาอ้าวลืมว่าไปบนที่ไหนต้องไปแก้บนที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกว่าทุกวันนี้ก็คือแค่สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ขอพรแต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบมูอะไรที่จะแบบขอลูกแล้วเพราะเรามีความรู้สึกว่าแค่สวดมนต์ไหว้พระเทวดาเขาก็จะมาเกิดอีกแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเรารู้สึกไงบ้างอย่างเพื่อนดาราหลายคนเหมือนไม่เคยยังไม่มีลูกยากมีลูกยากแต่อยู่ดีก็มีกันมันใจชื้นไหมว่าฉันต้องมีวันนั้น
คือนุ่นเคยเจอหลายๆคนที่ตอนนี้เริ่มมีแบบมีมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรารู้เลยว่า process ของเขาไม่ต่างจากเราหรอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็พยายามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันเป็นข้อดีที่ว่า ถ้าเราพยายามอ่ะเห็นไหมว่ามันสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนุ่นก็จะมีความรู้สึกว่าเห็นไหมว่ามันสำเร็จเราต้องมองเราต้องผ่านเรื่องที่เราคิดว่าเราเจ็บปวดอ่ะเรามองเป็นความสำเร็จอ่ะมองภาพมันไปว่าเอ้ยเราแบบเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะเราอุ้มลูกออกมาโชว์พี่ๆแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนุ่นมองไป process นั้นแล้วอ่ะแต่ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นแต่มันแค่จินตนาการไว้เพื่อให้เรารู้ว่าgoal
อืมอืม
ของเราอ่ะคือสิ่งนั้น
อย่างวิวัฒนาการมันสามารถมีลูกแฝดได้เราเคยคิดถึงตรงนั้นมาทีเดียวเลยจบ
จริงๆก็อยากมีแฝดนะแต่เรามีความรู้สึกว่าร่างกายเราไม่อยากเสี่ยงเพราะเราเสี่ยงถ้าไปคู่ไงหมายถึงว่า
สองใบ
ถ้าสมมติว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันเขาคู่อ่ะมันแบบเราไม่ละ จิตใจคงไม่น่าจะไหวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกคุยกับหมอว่า
อืม
ที่เรา
แล้วคุยกับหลุยหลุยก็ทีละคนก็ได้อาจจะแบบท้องเสร็จท้องต่อ
หัวปีท้ายปี
จะถึงไหมล่ะ
พี่นุ่นแต่ไข่ของพี่นุ่นจำนวนเยอะใช่ไหม
ที่ฝากไว้
ไม่ได้เยอะมากค่ะใช่เพราะว่าตอนเก็บไปเยอะแหละแต่พอไปคัดจริงๆอ่ะมันก็แบบตามสภาพ
ไม่ได้เยอะมาก
กี่ใบประมาณกี่ใบเพราะบางคน5ใบ
เดี๋ยวก็ไปแทงหวยอะไร
แต่ของคุณหลุยก็คือแข็งแรงมั่นคง
โอ้ยหลุยนี่คือแบบเขาไปเทสมาแล้วลูกเขาว่ายน้ำดีมาก
เอ อพุ่งเหรอชนะเอออย่าเออ
แข็งแรงมากจริงลูกแข็งแรงอย่างงี้น่าจะผิดที่เรานี่แหละ
เออ เออมาถามเรื่องคุณหลุยการที่ถอดเสื้อโชว์ซิกแพคที่เขาหุ่นดีเราห่วงบ้างไหมหรือว่าณวันนี้ยังห่วงอยู่ไหม
happy
จริงๆก็ไม่ได้เคยห่วงตั้งแต่แรกนะเพราะเรามีความรู้สึกว่าเรารู้ว่าเขาเป็นคนรักการออกกำลังกายแต่ว่ามีข้อหนึ่งที่หลุยเขายังรู้สึกว่าเขาทำไม่ได้คือเขาออกกำลังกายเฉยๆแต่เขายังไม่เคยได้หุ่นที่เขาอยากได้ แล้วก็มาล่าสุดเนี่ยเขามีความรู้สึกว่ากัดฟันทำเพราะเขาอยากเห็นตัวเองครั้งหนึ่งมีซิกแพคแบบเป็นลอนๆแล้วคือ lean ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ support เขาตามภาษาเราอะไรอย่างเงี้ยก็แบบลง IG เพราะเรามีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนไม่ค่อยเล่น IG แล้วถ้าเขาลงเยอะๆเขาจะเลี่ยนตัวเองแล้วเขาจะรู้สึกเขินตัวเองไงก็เลยเอามามาเดี๋ยวลงให้เลย
อ๋อเราเป็นคนเลือกรูปลงให้เหรอ
นุ่นชอบแบบหมายถึงว่า มันเป็นการ support แหละนุ่นว่าถ้าเราลงรูปเราแบบเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบ แต่ผู้ชายหน่อย
มันจะดูเขิน
มันจะเขินอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นุ่นก็เลยเดี๋ยวเอารูปหลุดมาลงดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาอุตส่าห์แบบฟิตขนาดนี้เราก็อยาก
อ่า
ให้คนอื่นรู้ว่าแบบเฮ้ยเขาเป็นคนที่แบบตั้งใจมาก
แล้วคุณนุ่นคุ้นเคยไหมกับ
body ใหม่
หมี กับแบบว่าเออซิกแพค
เขาก็มีแพ็กบ้างเป็นแบบข้างบนแต่ว่าเขายังไม่ lean แบบคือเขาจะบอกว่าแบบ
ชัดขนาดนั้น
เนี่ยให้อธิบายอีกแล้ว
เนื้อสัมผัสมัน
เวลา มันก็ เนื้อฝรั่งอะเนาะ
เอ
มันก็จะแบบ
อ
นุ่มนะนุ่มนะเออ
นิ่มๆ แบบเนื้อมันแบบเนื้อเยอะ
มีเนื้อนิดนึง
อะไรประมาณเนี้ยแบบว่าคอคืออะไรเขาก็จะเหมือนแบบเนื้อเยอะอะเนื้อนิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่บ้านน้อยชินไหวไหมคะช่วงนี้แบบว่าเสื้อถอดวางไปเลยไม่ใส่
ก็ประมาณนั้น
เราได้อย่าไปดูดเสียงเองเราได้อย่าไปดูดเสียงเอง
ก็ ประมาณนั้นก็ป้าเขาเข้ายิมอยู่บ้านเขาก็ต้องถอดเสื้อเขาร้อนอย่างเงี้ย
เราก็แบบ
มันก็ปกติไหม
เราชินไหมเราชินไหมเราชินไหมกับการที่แบบว่า
ชินเอาเงี้ยตรงๆคุยอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้เนาะแต่อยู่บ้านจริงก็คือมองหน้าแล้วก็แล้ว แบบมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอก
อันนี้เรียกว่าอวด
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เออ
จ้า
โอเคค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ